เอ้า daddy คือขึ้นมาล่ะ ฮะ
เจ้าเอา
เอาก็หกโมงแต่อากาศดี อากาศดีคนหักเราบักหลายพุ่นเป็นเฮล daddy ได้หลายบ่
แปดโตวะ
ปาดแปดโตพุ่นน่ะแต่แม่ไข่กุ้มแรงกุ้มงายได้หลายแท้เอาดินละลูกชายโกข่อยโอ้ยมันคาบคอเด้มันสิคาบคอมันสิคาบดังหันดังแม่แม่พัน
ตายแล้วตัวนั้น
เออ
โตมามี่
เออ good daddy จะ very good number one เออคนอยากนอนแก้มแดงอองตองยังมานอนอะไรนะหน้าเบิ่งเข่าแกลูกเต้าเด้าดากนะหันให้คอนเทนต์นะ เบิ่งอันนั้นเศรษฐีเขาจะอยู่กันคนรวยเขาอยู่กันนี่ สูดอากาศธรรมชาติ พุ่นทางนั้นก็พอทางนั้น ทางนี้ ขากล้องมาเริ่มเพิ่มเลย นี่ใส่ชีวิตให้มีความสุขใส่ความสุขให้เป็นงานเป็นเงิน นี่เอ้ย คักแท้คักว่า คนขากล้องยังขาเอเลี่ยน <laughs> คนกูไปอาบน้ำพุฮ้อนกับไปอาบน้ำพุฮ้อน เดี๋ยวครึ้มเดี๋ยวแดดอุ้ยมันหนาว เดี๋ยวหนาวเดี๋ยวอุ่น อ่า คน อาเล็กขึ้นรถ โอนมาถีบรถมาแล่นมาย่างเอ็กซ์ไซส์เฮ็ดจั่งใดอายุสิยืนยาวเฮ็ดจั่งใดสิมีความสุขอยู่ไปดนๆเฮ็ดเอาสร้างเอาตั่วเนาะ โอ้ คักนะซะเนาะ พู้นโอ้ยโอ้ย ตากลมไหลไอคอกๆโอ้ย ผู้ใดก็แก้มแดงอองตองอยากนอนบ่ <laughs> ตาจะมึนมาขึ้น <laughs> อยากนอนแฮงตาจะมึนมาขึ้นละ โอ้อากาศดีแท้ว่ะ สดชื่นสดชื่นขึ้นรถขึ้นรถ No ขึ้นรถ come on นู่น ใช้ชีวิตให้เป็นงานเป็นเงินนู่น ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอโพสต์คลิป อืม ใช้ชีวิตให้มีความสุข ใช้ความสุขสร้างรายได้บ่ ใช่ เลิศจนตัว วิถีคนดังบ่ดังก็เฮ็ดให้ดังเองโลดบ่ได้สิได้เงินน่ะ <laughs> ว่าไป โอ้นะ บรรยากาศธรรมชาติหัวภูนี่งามเป็นชั้นเป็นชั้น ปานภาพวาดปานในนิยาย งามแท้งามว่า นั่นแหละเอาไปหลายคันหลายคันเบ็ดนะยุ่งกันอยู่บ่ใจกันมานี่ ขึ้นกันใจลงกันใจ <laughs> เอาขึ้นรถแล้วก็ของกันเก่า เอาลงมากันใจเอาลงมากับมาของกัน ใจโอ้ยอายเอ่ย ปาดหมานอยู่เลยเนาะ ตัวบักใหญ่ อุ้ย แปดโตพุ่นนะมื้อนี้น่ะ
ตัวนั้นตายแล้ว
<laughs> ให้มันตายเอาละตามธรรมชาติมาลูก วงจรของธรรมชาติ มันเป็นอาหารของเรานะ อย่ากินซี้นกินไข่หลายกินปลากินผักกิน อันใดมันเบาๆเฒ่าแก่ชรามาล่ะ กินอันนั้นมันเบาๆต่อลำไส้นี่ มันสิได้อายุยืนยาว กินหลายซี้นไข่ก็ได้ กินปลานี่กินผักอยู่กับธรรมชาตินี่ สุขภาพกายใจก็ดี สุขภาพจิตก็ดีเห็นบ่ สิไปเสียหายนำพวก toxic blah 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 หน้าอย่างหลังอย่างน่ะ ตอนได้นำเฮาว่าเฮาดี ตอนบ่ได้นี่รุมด่าใส่ร้ายป้ายสีเฮาสารพัดพิษ ดูถูกดูหมิ่นเฮาท่าแต่เหยียบย่ำซ้ำเติมเฮาโอ้ยอย่าฝันนะจ๊ะ บ้านเมืองเจริญ ระเบียบแบบแผนชีวิตให้มีระเบียบ ไปตามขั้นตอน แล้วมันก็สบายเอง <laughs> ดูถูกคนอื่นก็ส่ำดูถูกตัวเอง ถ้าเหยียบคนอื่นก็ส่ำกับท่าเหยียบตัวเองนั่นล่ะ มนุษย์โลกเอ่ย ชีวิตสิมีหยังหลาย ทำงานหาเงินเลี้ยงชีพ สร้างตัวบุญ รักษาตัวบุญ พัฒนาตัวบุญ ตัวบุญคือหยังก็คือตัวเงินนั่นล่ะ รักษาให้ดี มีปัญหาหนักใหญ่ชีวิตก็ smooth ไปได้ก็ญ้อนเงินนั่นล่ะ เออ ชีวิตร่างกายยืนยาวได้ก็ญ้อนมีเงิน ซื้อเรือนอยู่ซื้อข้าวกินนั่นล่ะ ขาดของแบรนด์เนมหรูหราไฮโซดากโซดากไก่ขาดได้บ่ตาย แต่ขาดเงินซื้อข้าวกินรับรองว่าตายนะจ๊ะ เจ็บเป็นบ่มีเงินเข้าโรงหมอ ต่อลมหายใจก็คือตายเห็นบ่ เงินทั้งนั้นนั่นแหละตัวบุญรักษาให้ดี ตัวบุญก็คือตัวเงินนะจ๊ะ ทำงานหาเงินสร้างตัวบุญแล้วก็รักษาตัวบุญดีๆแล้วก็พัฒนาตัวบุญมันดีๆเฮ็ดจั่งใดมันสิเพิ่มพูนนะจ๊ะ เป็นนายตัวเองซอกทำธุรกิจค้าขายซะว่าติเนาะ นั่นล่ะ ทำงานทั้งชาติก็ไม่รวยก็เป็นขี้ข้าเขามันก็บ่รวย <laughs> เออ ทำบุญกับสิ่งใดมันก็ไม่รวยเท่าทำบุญกับตัวเองนะจ๊ะ ลงทุนกับตัวเองสำเร็จง่ายทำบุญกับตัวเองรวยง่ายนะจ๊ะ อ่า
เฮ้ยเอาเปาะลง
เว้าให้มันถูกมันก็ถูกคนน่ะ เออไปเป็นร้อนเป็นหนาว สบายสบายผ่านมาก็ผ่านไปเห็นปะมีความสุขกับชีวิตตอนเป็นคนนี่ให้พอ สุดท้ายตายกันทุกคน อย่างโง่ไปเป็นขี้ข้าสิ่งใดนะ เป็นนายตัวเองนี่ อืม We are own my business อ่าฮะ พวกเขาเป็นเจ้าของชีวิตตัวเอง เป็นนายตัวเอง No more working never work again นะ เอ้า เป็นนายตัวเองนะจ๊ะ ไม่เป็นขี้ข้าสิ่งใดแล้วเนาะ No more working never work again you know understand <laughs> อ้าเทวดา เอ Understand? นี่แหละ work ของเรานะอ่าฮะ อยู่กับตัวเองนี่แหละ <laughs> work เอ้ย happy แทนน้องพระเจ้าอ่ะทำงานทำเงินนะจ๊ะ จะรวยแค่ไหนก็ต้องทำงานทำเงินนะจ๊ะ <laughs> นั่น เออวิถีคนรวย วิถีมหาเศรษฐี ใช้ชีวิตให้มีความสุข สร้างคลิปสร้างงานสร้างเงินแค่นั้น สร้างไว้เนาะ อืมเลิศ